อืม
ส่วนจิตใต้สำนึกเราก็จะจำทุกอย่างคำว่าทวีคูณนะคะ เวลาเราได้อะไรเราก็จะได้เป็นทวีคูณ
ครับ
ร้อยเท่าพันเท่าคำนี้มันก็จะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา
อืม
อือฮึ
อืม
นะก็เวลาอะไรเราให้เราพูดคำว่า โอ้ เวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวก็ให้เราสั่งแม่ค้าชอบถามว่าเอาพิเศษหรือธรรมดาเราก็บอกพิเศษ เพราะพิเศษมันก็เพิ่มแค่
พิเศษ
อืม
บาทสิบบาท นั้นเราก็จะแบบ อ่า เอาพิเศษ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้จิตใต้สำนึกเราจำได้ว่า อ๋อ คำว่าพิเศษแต่มันอยู่ในตัวเรา
อืม เพราะเราใช้คำว่าพิเศษตลอดใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม เหมือนเราก็จะชอบบอกกับตัวเองว่าอะไร วี ไอ พี ปะ
ใช่
อ่า เรา วี ไอพีตลอด
วี ไอพี
อ่า
ค่ะ
อือฮึ
โชคดีตลอดนั่นเอง
โชคดีตลอดคำว่า
อ่า
วี ไอพี
พิเศษ
พิเศษอือฮึ
ใช่ มันจะเป็นคำที่มีพลังงานสูง
อืม
ทวีคูณเนี้ยค่ะ มันจะเป็นคำที่มีพลังงานสูง
อืม
แล้วก็
อ่า ช่วยกันพิมพ์นะครับ คำว่าพิเศษ เพราะฉะนั้นเวลาคุณสั่งอะไรก็ขอพิเศ